สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักของครูโอ๊ปทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ครูโอ๊ปจะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับสระอะที่ลดรูปและเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าสระอะเนี่ยจากที่มันอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นอยู่แล้วเนี่ย เมื่อเวลามีตัวสะกดเข้ามา มันจะลดรูปหายไปแล้วเปลี่ยนรูปมาเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบนนะคะครูสอนง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กจำไว้เลยนะคะว่าเปรียบเสมือนสระอะสองตัวนี้ที่อยู่ด้านหลังเป็นลูกออสนะคะ ลูกออสเรานะคะจะว่ายน้ำว่ายน้ำไปนะคะ เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ มีตัวสะกดเข้ามาแทนที่นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนรูปทันทีนะคะ ไปเป็นลูกออสที่อยู่ตัวเดียวบนฟ้านะคะ โอเคนะคะ เขาเรียกว่าไม้หันอากาศ ไปผัดอยู่บนอากาศของเรานั่นเองนะคะ โอเคนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะลูก ถ้าสระอะที่อยู่ด้านหลัง เปลี่ยนรูปลดรูป เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศด้านบนเมื่อไหร่ ก็เมื่อมันมีตัวสะกดนั่นเอง เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนั่นเองอะลดรูปเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ หรือเราเรียกว่าไม้ผัดนั่นเองนะคะ ไปผัดหน้าผัดตาอะไรของเขาเนี่ยแหละอยู่บนอากาศก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็คงยังใช้สระอะอยู่ด้านหลังสองตัวแบบนี้นะคะ โอเค เราไปดูคำกันเลยค่ะ ครูตัวครูโอ๊ปนะคะยกตัวอย่างคำมาให้เด็กนักเรียนฝึกอ่านไปด้วยนะคะ คำคำแรก กัด อ่านว่า กอ อะ ดอ กัด อีกสักรอบหนึ่งนะคะ กัด อ่านว่า กอ อะ ดอ กัด เด็กๆรู้หรือไม่ว่าคำว่ากัด ทำไมมันถึงเขียนแบบนี้ ไปดูกันเลย ที่แท้จริงแล้วเห็นไหมคะ สระอะ ครูบอกแล้ว สระที่จริงมันจะมีสองตัวเหมือนลูกออสว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ด้านหลังพยัญชนะ พยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ แต่เมื่อมันมีตัวสะกดคำว่ากัดตัวไหนเป็นตัวสะกดคะ ดอเด็กนั่นเอง เมื่อดอเด็กเป็นตัวสะกดเข้ามา จะต้อง สิ่งไหนสระอะตัวนี้ลูกออสตัวนี้ จะจะต้องแปลงร่างลดรูปหายไปเปลี่ยนรูปไปเป็น ไปเป็นอะไรคะไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้น โอเคไหมคะแล้ว ตัวสะกดเข้าวิ่งเข้ามาแทนเลยโอเคอย่างนี้นี่เองนะคะเช่นคำว่ากัด ขา กัดขาเด็กๆเข้าใจไหมลูก โอเคนะคะคำต่อไปเลยค่ะ อ่าคำนี้อ่านว่าหัด อ่านว่า หออะดอหัดอีกสักครั้งหนึ่งค่ะหัดอ่านว่าหออะดอหัดไปดูที่มาที่ไปเลยลูกหัดตัวนี้เห็นไหมคะสระอะของเราลูกออสที่อยู่ด้านหลังอยู่เนี่ยมันหายไปเพราะว่ามีตัวสะกดเข้ามาก็คือดอเด็กนะคะดอเด็กเข้ามาตัวตัวนี้นะคะ ตัวตัวนี้จะ ลดรูปหายไปแล้วเปลี่ยนรูปแปลงร่างไปเป็นไม้หันอากาศตัวตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าไม้หันอากาศลอยอยู่บนฟ้าเห็นไหมลูกอ่าตัวสะกดเพราะมีตัวสะกดเข้ามาเช่นคำว่าหัดนั่ง หัดนั่งโอเคนะคะ ไปคำต่อไปกันเลยค่ะต่อไป วัด อ่านว่า วออะดอวัด อีกสักครั้งหนึ่งนะคะวัดอ่านว่า วออะดอวัดไปดูที่มาที่ไปของคำว่าวัดกันเลยค่ะลูกเห็นไหมคะปกติเราจะมีลูกออสหรือเรียกว่าไม้หันอ่าสระอะโทษทีลูกสระอะอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาปุ๊บดอเด็กเป็นตัวสะกด ของวัดนะคะ อะจะลดรูปหายไปเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเห็นไหมคะตรงนี้สระอะตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะดอเด็กเข้ามาแทนที่แล้วอ่ามันแปลงรูปเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศลอยอยู่บนฟ้าข้างบนเห็นไหมคะก็กลายมาเป็นคำว่าวออะดอวัด วัดใจ โอเคอีกครั้งหนึ่งวัดใจโอเคคำต่อไปเลยค่ะ คำคำนี้ไล อ่านว่าลออะยอไลอีกสักครั้งหนึ่งค่ะไลอ่านว่าลออะยอไลไปดูที่มาที่ไปของคำว่าไลเลยค่ะเด็กๆคงจะตอบครูได้แล้วใช่ไหมคะไลลออะยอไลเราจะเขียนแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะอ่า สระอะ ที่เปรียบเสมือนลูกออสที่ว่ายน้ำของเราอยู่เห็นไหมคะ ต้องเปลี่ยนรูปเลยค่ะ ลดรูปทำให้มันลดรูปค่ะ ลดรูปหายไปเลย เปลี่ยนร่าง หรือเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศ เพราะอะไรคะ เพราะมีตัวสะกดที่เป็นยอยักษ์เข้ามาแทนที่เห็นไหมคะ มันก็จะได้ลออะยอไล เช่นคำว่า มาไล มาไล เห็นไหมคะ คำว่ามาลัย เราไม่เห็นสระอะที่อยู่ด้านหลังสองตัวแล้ว เพราะมีตัวสะกดเข้ามา โอเค คำต่อไปเลยค่ะ ต่อไปคำคำนี้ ไว อ่านว่า วออะยอไว ไว อ่านว่า วออะยอไว ไปดูที่มาของคำว่าไวเลยค่ะลูก เห็นไหมคะ ที่จริงเราจะต้องเขียนสระอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามายอยักษ์เป็นตัวสะกดเข้ามา มันก็ต้องเปลี่ยนรูป สระอะต้องเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ โอเค เช่นคำว่า วัยชรา วัยชรา อ่า วัยชรา นะคะ โอเค ต่อไปคำว่า กัน อ่านว่า กออะนอกัน อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ กัน อ่านว่า กออะนอกัน มาดูที่มาที่ไปค่ะ อ่า สระอะที่อยู่ด้านหลังสองตัวนี้ จะต้องลดรูป เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ ก็จะได้เป็นกออะนอกันนะคะ เช่นคำว่าแจกัน แจกัน เห็นไหมคะ แจกัน สระอะ เปลี่ยนรูปไปแล้ว ต่อไปคำว่า สัน อ่านว่า สออะนอสัน อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ สัน อ่านว่า สออะนอสัน ไปดูที่มาที่ไปค่ะ เด็กเข้าใจยังเอ่ย สันในที่นี้มาจากสออะนอสัน มีตัวสะกดเข้ามา สระอะ สองตัวนี้ต้องเปลี่ยนรูป ลดรูปหายไป เปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบน พยัญชนะต้น เห็นไหมคะ อ่า พยัญชนะต้นตัวแรก ตัวสะกดเข้ามาเลยค่ะ อ่า สระอะตัวนี้อนุญาตให้อยู่แล้ว เพราะมันเปลี่ยนรูปไปแล้ว ไปเป็นไม้หันอากาศ อยู่ด้านบนก็จะได้ สออะนอสันนั่นเอง เช่นคำว่าสีสัน สีสัน โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ คำคำนี้ในอ่านว่า นอะยอใน อีกสักครั้งนึงค่ะ ในอ่านว่า นอะยอใน ที่มาของคำนี้เหมือนกันเลยค่ะ เพราะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเข้ามา เข้ามาปุ๊บเตะ มาเอ่อเตะสระอะตัวนี้ ให้ลดรูปเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศด้านบน ก็จะได้คำคำนี้เข้ามานอะยอในนะคะ ในหรือนัยยะนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปคำสุดท้ายแล้วค่ะ คำคำนี้ไข อ่านว่า ขออะยอไข อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ไขอ่านว่า ขออะยอไข ไปดูที่มาของคำว่าไขเลยลูก ไข มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ตอบรูปหน่อย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเข้ามา สระอะ ต้องเป็นไงคะ ต้องลดรูปแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นอะไรคะ ตอบครูหน่อยค่ะ เปลี่ยนรูปไปเป็น เป็นไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบน เห็นไหมคะ บนท้องฟ้า อ่า เขาเรียกว่าไม้หันอากาศนะคะ อย่าลืมลูก อ่า ตัวสะกดเข้ามาเต็มที่เลยค่ะ โอเค ก็จะได้คำว่าไข อ่า เช่นคำว่าอายุไข เห็นไหมคะ อายุไข เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เก่งมากเลยวันนี้นะคะ พยายามไปทำความเข้าใจใหม่นะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำนะคะ อย่าอ่านรอบเดียวเหมือนครูโอ๊ปเนาะ ต้องไปฝึกซ้ำย้ำทวนอย่างที่ครูโอ๊ปเคยบอกไว้นะคะ โอเค ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามครูโอ๊ปได้คอมเมนต์กันมาได้เลยใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วครูโอ๊ปจะมา ทบทวนให้เด็กๆใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับสระอะที่ลดรูปหายไปแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ครูโอ๊ปเป็นกำลังใจให้ครูโอ๊ปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูโอ๊ปขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก